สวัสดีค่ะทุกๆคน ก่อนอื่นฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมูหันหน้าหน่อย
โรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ ชั้นที่ 18 พาทุกๆคนมาชมวิวมุมสูงนะคะ ของใจกลางกรุงค่ะ
ยังอยู่หัวเฉียวอยู่เล
ภาพ สูง
ย
วิวสวยๆใจกลางกรุงนะคะ
มุมนี้หมู มืดมุมนี้สว่าง หันหน้ามาหน่อย
พาทุกๆมา ขอโทษค่ะ พาทุกๆคนมาชม ภาพมุมสูงของใจกลางกรุงค่ะ กรุงเทพประเทศไทยค่ะ ชั้นที่ 18 โรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ เห็นไหมคะ ภาพมุมสูง คลิปนี้ต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ